สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอ ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ราศีเมษหนึ่งปี ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศี ส่วนใครไม่ทราบถึงลัคนาก็สามารถดูจากราศีกันย์ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นมีดาว พระพุธเป็นตนุลักษ์ ซึ่งพระพุธนั้นเป็นดาวที่เดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ ในหนึ่งปีมีการเดินวิกลคติหรือเดินผิดปกติเสียส่วนมาก ก็เลยทำให้ดาวพระพุธเป็นลักษณะโรเล ไม่แน่นอนนะคะ ลักษณะของชาวลัคนาราศีกันย์ก็เป็นคนที่มีจิตใจโลเลไม่ค่อยแน่นอน ดาวพฤหัสบดีเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักและก็เป็นภพพันธุ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรือนมรณะ เล็งกับกับดุมพระเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีนในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก เป็นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของคนรักคู่ครอง คนที่ยังไม่เจอคนรักในปีที่ผ่านมาก็อาจจะพบเจอแล้ว หรือถ้ายังไม่เจอที่เป็นคนโสดนั้น ก็อาจจะพบเจอในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ และดาวมฤตยูก็เข้าสู่ภพสุภะด้วย ซึ่งสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆ หรือคนไกลที่มีคนเป็นศีลธรรม มีความ มีศีล มีธรรมอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีการติดต่อในโลกของโซเชียลมีเดีย โลกของออนไลน์ อาจจะพบเจอในโลกของโซเชียลมีเดีย โลกของออนไลน์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจจะเป็นการสร้างครอบครัว ในปีที่ผ่านมาเป็นคู่ครองคนรักกัน หรือใครที่ยังไม่สร้างก็อาจจะมีการพบปะ และก็พูดคุยกันต่อเนื่องกันมา ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นภพปุตตะ ช่วงจังหวัดสองปีครึ่งที่ผ่านมานั้น ดาวปุตตะเป็นเกษตราอยู่ในราศีมังกร ซึ่งคนที่เจอเจอก็เป็นคนที่มีฐานะความร่ำรวย มีเงินมีทองมี ความร่ำรวยใจใหญ่ใจเติบใจโตสายเปย์แต่ถ้ายังไม่พบเจอช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ภพอริปัญหาอุปสรรคในราศีกุม ไปอยู่ในราศีกุมเป็นเวลาสองปีครึ่ง ถ้าจะเจอเจอรักใหม่นั้น อาจจะมีเรื่องของการที่อาจจะเป็นศัตรูกันก่อน มีความไม่เข้าใจกัน หรือมีการที่ไม่ค่อยถูกกันก่อน แล้วก็ทีหลังก็จะกลับกลายเป็นคนที่รักกันโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ กลับกลายเป็นว่าจากที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆอาจจะกลายเป็นคนที่กลับมาเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันก็ได้ด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวปัตตานีคู่ครองคนรักซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดีนั้นเข้าสู่ภพมรณะก็เป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะนี้คนลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่ครองคนรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นอาจจะมีความเจ็บป่วยดาวพฤหัสบดีเป็นสองภพเรือนอีกภพเรือนคือภพพันธุพันธุหมายถึงครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง งานที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมี ลักษณะการได้รับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนมรณะเล็งกับกระดุมพระรายได้ ของชาวลัคนาราศีกันย์บางคนก็อาจจะได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะก็ได้ด้วยเช่นกันหรือคนภายในครอบครัวอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือต้องเดินทางหรืออาจจะมีรายจ่ายเยอะก็ได้ในช่วงของที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่ง ราชาโชคนะคะหนึ่งปีในเรือนมรณะก็อาจจะเป็นได้หลากหลายเรื่องราวอาจจะเป็นได้รับมรดกหรืออาจจะมีความเจ็บป่วยสำหรับคนในครอบครัว คู่ครองคนรักหรืออาจจะมีการเดินทาง สำหรับครอบครัวไปท่องเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวมฤตยูเข้าสู่ภพสุภะ ความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวท่องโลกนะคะแล้วช่วงจังหวะนี้ก็มีการที่อาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยอาจจะก่อเกิดซึ่ง ปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการที่ มีปัญหาในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆการได้เริ่มอะไรใหม่ๆหรืออาจจะก่อหนี้ก่อสินจากการลงทุนแล้วก็หรือจากการสร้างบ้านสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนร่วมกับคู่ครองคนรักอาจจะมีหนี้สินเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งที่ดาวราหูได้เข้าอยู่ในเรือนมรณะนั้นอาจจะมีความเจ็บป่วยเพราะว่าดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะมาตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาดาวราหูเป็นดาวอริปัญหาอุปสรรคหรือความเจ็บป่วยอยู่ในเรือนมรณะมรณะก็หมายความว่าอาจจะมีการเดินทางหรือความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกันย์ในบางคนบางท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยอยู่แล้วก็เป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องที่ยังไม่หายนะคะอย่างไรก็ตามดาวราหูยังคงสถิตอยู่ในราศี เมษเรือนมรณะจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก หลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ปัตตานีคู่ครองคนรักในราศีมีนนะคะหนึ่งปีครึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีการหายจากอาการเจ็บป่วยและก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหลังจากที่ดาวมฤตหลังจากที่ดาวราหูได้ย้ายออกจากเรือนมรณะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเรื่องของครอบครัวที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างก็จะก่อเกิดเรื่องของรายได้แบบมากมายเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะมรณะหมายถึงออนไลน์การเดินทางก็เล็งอยู่กับภพกดุมภะก็ก่อเกิดเรื่องของรายได้อาจจะเป็นมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายก็ได้ด้วยแล้วก็ดาวพฤหัสบดี ก็สถิตอยู่ในราศีนี้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มนะคะส่วนดาวมฤตยูนั้นก็อยู่ในภพสุภาความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและดาวมฤตยูเป็นดาวที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆสมัยใหม่ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์นำเทคโนโลยีใหม่สมัยใหม่เข้ามานำใช้ในการเ, เงินการงานก็จะสู่ไปซึ่งความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับความรักก็อาจจะเจอจากโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อาจจะมีปัญหาบ้างสำหรับคนโสดในช่วงจังหวะแรกๆ แต่ถ้าคบกันผ่านพ้นช่วงจังหวะสองปีครึ่งนะคะเมื่อดาวเสาร์ได้ย้ายเข้าภพปัตตานิคู่ครองคนรักเมื่อนั้นก็จะเป็นคู่แท้ที่สามารถแต่งงานลงตัวได้ในช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไปนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานการเงินสุขภาพและความรักนะคะก็จบเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ